คณะกรรมการการจัดงานประชุมใหญ่สโมสรไลออนส์สากล ภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทย ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ได้เผยถึงความพร้อมเรื่องป้ายบอกทาง และการจราจรในการจัดประชุมสโมสรไลออนส์สากล ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ค่ะ ตามที่สโมสรไลออนในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดรวม ห้า สโมสร ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดงานการประชุมใหญ่สโมสรไลออนส์สากลภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทย ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ โดยในเรื่องของป้ายบอกทางและการจราจรสำหรับวันงาน ซึ่งมีไลออนสมบูรณ์จินตกวีพันธ์เป็นผู้รับผิดชอบนั้น ทางไลออนสมบูรณ์ได้เปิดเผยว่าการติดตั้งป้ายตามสถานที่ต่างๆ รวมทั้งป้ายบอกทางได้มีการติดตั้งแล้วกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าก่อนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม จะมีการติดตั้งให้สมบูรณ์ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เรื่องของการจราจรในวันที่มีขบวนพาเหรดคือวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม คาดว่าอาจจะมีการจราจรติดขัดบ้างในบางจุด แต่ทางสโมสรไลออนได้ขอความร่วมมือประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมาช่วยในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ที่ต้องสัญจรผ่านบริเวณที่มีการเดินขบวนพาเหรดแล้วเช่นกัน
ตอนนี้เราติดไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนวันงานนะครับ เราจะติดให้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้กระทั่งการอำนวยความสะดวกของเส้นทางต่างๆ ป้ายบอกทางนะครับ แล้วก็อสจรจากศูนย์ทับทิมนะครับ ทั้งหมด สามสิบ นายจร จะดูแลตามจุดต่างๆ สี่แยกนะครับ แล้วก็เส้นทางไปการประชุม เส้นทางจากจันทร์ไปเจ้าหลาว เจ้าหลาวมาจันทร์ นะครับ แล้วก็ เค พี แกน เทวลอด มณีจันทร์นะครับ เราวางกำลังไว้ครบทุกจุดแล้วครับ คือตอนนี้นะครับเราประสบปัญหาก็คือเด็ก วัยรุ่นนะครับ ซึ่งอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ ไปแกะป้าย ซึ่งเป็นป้ายของเบียร์สิงห์ ซึ่งเป็นป้ายบอกทางด้วยนะครับ เป็นการ ซึ่งตรงนี้เราก็ติดเร็วไปนิดนึง แต่เราอยากประชาสัมพันธ์ให้ คนในพื้นที่ คนในจังหวัดได้รับรู้ว่าเรามีการประชุมใหญ่นะครับ ปัญหาก็คืออยาก <coughs> ขอความร่วมมือกับน้องๆ เยาวชนนะครับ ช่วยกันดูแลนิดนึงนะครับ ว่าป้ายบอกทางนี้เป็นสิ่ง มันก็เป็นสมบัติของไลออนนะครับ แล้วก็ เป็นการโฆษณา ของจังหวัดด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากที่ งานการประชุมนี้จบไปแล้ว ทีนี้ก็ให้น้องๆไปแกะได้นะครับ อันนี้เราไม่ว่า แต่ก่อนหน้านี้ก่อนถึงงานเนี่ย ก็ขอนิดนึงนะครับ ว่าอย่าไปแกะ อย่าไปเอาไปเป็นสมบัติส่วนตัวเลย เพราะว่าขอให้เสร็จงานซะก่อนนะครับ ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับผม